สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ อ่ะถอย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 เดี๋ยวฝนมาเร็ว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 
รออะไร มานี่
มาเลยลูกพี่โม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 ทับทับทับ
ไม่บอกว่าไอ้ภูมิยังไม่ได้สักสิบเลยมึงได้สิบแล้วมึงร้อยเข้าอื่นยังไม่ได้หรอ
ตอนนี้ชุลมุนนิดหน่อยพี่น้อง ฝนจะมาแล้ว
ให้ภูมิเข้าก่อน
แมคโครว่างเข้าเลยแมคโครว่างเข้าเลย
ให้พี่ภูมิจอดก่อน เข้าก็ได้ มันกี่คันอ่ะไม่ต้องหารสองดูอ่ะคุยกันอ่ะ สี่คัน เข้ามาสี่คันเลย เดี๋ยวโยมอ่ะต้องจอดเที่ยวนี้ก่อน
อยู่กับซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช พี่น้อง ดี วี ซี ครับ ดี พี ซี อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งพี่น้อง
ไม่คุยกันหนึ่งมันต้องหาที่ลายใหม่อีกลาย
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยพี่น้อง
เอาเอาเอาเอียง คนนะ มันเอียง
เอาเอาเอาข้างบนอะไรอะไรข้างบนนี่ <laughs> โอ้ ขึ้นบ่อได้นี่ วิดคว่ำอีกพี่น้องด้านบน
เอียงอันตรายดิ เอียงซ้ายด้วยเนาะ
โอ้ใส่เยอะนะเพื่อนใส่เต็มกล่องเลยครับนี่โอ้ หกล้อมีร้องอ่ะหกล้อมีร้องเนี่ย ไม่แรงจริงนี่อย่าวิ่งทางนี้วิ่งไม่ได้แล้วนี่ โอ้ ดันตูดหน่อยนะพี่ดันตูดหน่อย โอ้ไม่ไปครับ ไอ้ โอ้ รถไม่แรงนี่วิ่งไม่ได้จริงๆเลยนี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนหน่อยพี่น้องโอ้โหน่าจะจมไม่รู้ดันได้หรือเปล่า ด้านบนนี่จมสองคันเลยเพื่อนๆโอ้โห โอ้ ฝนตกทุรักทุเรมากนะหน้างานนะ โอ้มีคันนี้แรงอยู่คันเดียวเลยนี่ป๋า คันนี้ทำไมแรงกว่าเขานี่ โอ้เจ้า ร้อยยี่สิบห้านี่เรียบร้อยเลยครับนี่
เจ๊มาเอาในโคมาทั้งคันแล้วนะ
อันนี้ดันไม่ได้ป่ะป๋า
ปีมันเกาะอันนี้เมื่อกี้มันเลยโดนเขาเบี้ยวเลยนะ
อ๋อโดนเมื่อกี้แมคโครอ่ะ
โดนปีมันน่ะ
อ๋อโดน
โคดินน้ำย่อยเขาดำนี้
ปีกใช่ไหม
เออ
โอ้นี่ เสาข้างงอเลยพี่น้อง โดนแมคโครเมื่อกี้ผิดพลาดผิดพลาดเล็กน้อยครับเนี่ย งานเข้าเลยครับ ฝาท้ายฉีก